จันทบุรีค่ะเชิญชวนร่วมโหวตหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste ดันรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวจันทบุรีให้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศค่ะ นายสมพรการนิรันดร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ประชุมคณะกรรมการคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นภายใต้โครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นเพื่อที่จะเฟ้นหาอาหารพื้นถิ่นที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชาวจันทบุรีในโครงการรสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นหลังจากที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีการแจ้งผลการกลั่นกรองเมนูที่เสนอเข้าร่วมกิจกรรมโดยจังหวัดจันทบุรีนะคะผ่านเข้ารอบ สาม เมนูสุดท้ายจาก ห้า เมนูเพื่อเข้าสู่กระบวนการโหวตให้เหลือเพียง หนึ่ง เมนูที่จะเป็นตัวแทนจังหวัดค่ะ สาม เมนูที่ผ่านเข้ารอบนะคะเมนูที่หนึ่งคือแกงเขียวเป็นแกงป่าปลาหมอเทศค่ะรสจัดจ้านจากพริกขี้หนูสดสีเขียวแล้วก็เติมใบยี่หร่าเพิ่มความหอมต้นต้มจนเนื้อปลาเนี่ยซึมน้ำแกงนะคะ เมนูที่สองคือหอยช่อง วัตถุดิบพื้นถิ่นจากทะเลค่ะปรุงด้วยมะปรีดน้ำปลาพริกและโหระพารสชาติเมนูนี้จะคล้ายๆกับต้มยำนะคะ และเมนูที่สามคือลูกประสักเชื่อมค่ะผลไม้จากป่าชายเลนที่หากินยากเมื่อนำมาเชื่อมแล้วเนี่ยจะมีรสหวานอมเปรี้ยวเนื้อหนึบมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะและแก้ร้อนในค่ะ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีเชิญชวนร่วมโหวตที่ร่วมโหวตเมนูนะคะที่ท่านคิดว่าเหมาะสมที่สุดในการเป็นตัวแทนอาหารถิ่นของจันทบุรีโดยท่านสามารถมาร่วมโหวตกันได้นะคะผ่าน Facebook กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเพียงง่ายๆเลยค่ะกดอีโมจิแสดงความรู้สึกใต้ภาพอาหารนะคะเริ่มโหวตตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจะเลือกโหวตออฟไลน์ผ่าน Google Form หรือคูหาโหวตของจังหวัดค่ะโดยกิจกรรมครั้งนี้ที่มาชวนร่วมกันโหวตนะคะมาช่วยกันค่ะเป็นการส่งต่อรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของจันทบุรีให้ไปไกลถึงระดับประเทศค่ะ